งาน setup เปลี่ยนสายกีตาร์โปร่งหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ใหม่ๆเลยนะครับ ค่อนข้างตึง เดี๋ยวทำการ setup ลงไปใหม่ ให้เล่นสบายมากกว่านี้ เจ้าของเป็นน้องผู้หญิงนะครับ น้องมัธยมนะครับ ค่อนข้างตึงนะครับ ถ้าจะให้น้องผู้หญิงเล่นนะครับ มือเล็กๆกำลังนิ้วไม่เยอะ ควรทำการเปลี่ยนสาย setup ใหม่ครับ สายใช้เป็นเบอร์ 10 ก็พอ แล้วก็เน้นการ setup ให้จับง่าย control ง่าย ยิ่งแถวแถวบริเวณด้านหน้านี้นะครับ ซีเรียสเป็นพิเศษนะครับ บริเวณแถวแถวนี้ทำให้มันกดง่ายๆ ไม่ต้องไปทำให้ action ผลรวมที่ fret 12 สูงนะครับ แต่ให้มาโฟกัส ให้มาเล่นเฉพาะที่บริเวณคอร์ดนอกนะครับ เพราะการฝึกหัดใน step beginner เริ่มแรกเนี่ยเขาจะเล่นข้างนอกกันมากกว่า ต้องพยายามทำชุดนี้ให้เล่น